อาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยช่วงที่ ท่านได้สร้างพระขึ้นมาเนี่ยนะครับคำว่าสมเด็จวัดเกตเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ค่อนข้างเยอะ เยอะนี่คือเยอะพิมพ์ นะครับพิมพ์เนี่ยแยกรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแต่ <coughs> เอาที่แบบ เป็นหลักเป็นฐานเป็นหลักเป็นฐานคือว่ามีส่งประกวดชัดเจนเป็นพิมพ์นิยมที่มีเอกลักษณ์ที่คนเขายอมรับกันนะครับผมจะพูดอยู่ประมาณสักสามสักสองสามพิมพ์นั่นก็คือหนึ่ง วัดเกตพิมพ์เจ็ดชั้นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมสองพระสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นอกตัน กับหกชั้นอกตลอดนะครับจะนะครับสามพิมพ์เนี้ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่า top three ของสมเด็จวัดเกตนอกเหนือจากสามพิมพ์นี้แล้วถามว่ามีพิมพ์อะไรอีกมั่ง นะสมเด็จวัดเกตเนี่ยจะแยกย่อยออกไปได้อีกเป็นลักษณะที่เรียกว่าจะแบ่งตาม จะแยกสมเด็จวัดเกตเวลาที่เขาแยกกันเขาแยกแบบนี้คือเจ็ดชั้นหกชั้นห้าชั้นบางทีก็เป็นสามชั้นแต่ในขบวนเจ็ดชั้นเนี่ยมันก็จะแยกย่อยไปได้อีกประมาณเจ็ด หก เจ็ดพิมพ์นะครับเช่นเจ็ดชั้นนิยม A เจ็ดชั้นหูปะบาเจ็ดชั้นไหล่ตรง นะครับ แล้วก็เป็นเจ็ดชั้นอก วี นะครับแล้วก็แยกออกไปอีกห้าชั้นก็มีสุดแท้แต่เวลาเขานับกันเขานับกันที่จำที่จำนวนชั้นนะครับ พระสมเด็จวัดเกตเนี่ยถามว่ามี ลักษณะยังไงมีลักษณะเอกลักษณ์อย่างแรกของสมเด็จวัดเกตเนี่ยที่เรารู้จักกัน ก็ <coughs> คือหนึ่ง พระเนี่ย จะเหมือนกับ อยู่ในกรอบกระจก ก็คือปกติเนี่ยพระสมเด็จโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยก็จะเป็นองค์พระ แล้วก็ มีความค่อนข้างจะ เข้ารูปเข้ารอยแต่สมเด็จวัดเกตเนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ย เวลาตัดขอบข้างเนี่ยจะต้อง มีปีกกว้างเสมอ แต่จะปีกกว้างมากกว้างน้อยเอียงหนักไปทางซ้ายหรือหนักไปทางขวาเนี่ย ก็สุดแท้แต่ การตัดพิมพ์ นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูเอาสัก เจ็ดชั้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาภาพที่มันค่อนข้างเยอะให้นิดนึง เจ็ดชั้นอ่าเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่อ่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับสมเด็จเจ็ดชั้นเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้จะค่อนข้างเยอะ แปลว่าองค์พระ หลักการที่สำคัญเวลาที่เขา เล่าให้ฟังเนี่ย นะครับ สมเด็จเนี่ยบางทีเวลาเขากดพิมพ์ออกมาแล้วหรือว่า มีการกดพิมพ์พระขึ้นมา องค์พระเนี่ยจะอาจจะเอียงซ้ายก็ได้เอียงขวาก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับอาจจะเอียงซ้ายก็ได้เอียงขวาก็ได้ อย่างองค์นี้เห็นไหมครับว่าพื้นที่ด้านขวาเนี่ยจะค่อนข้างเหลือเยอะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้พื้นที่ด้านขวาแต่พอมาองค์นี้ปั๊บ พื้นที่ด้านขวาก็จะเหลือน้อยหน่อย และด้านอ่า คือด้านด้านซ้ายมือเราเนี่ยเอาเป็นด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะเหลือน้อย แต่ด้านขวาก็จะเหลือเยอะ นะแต่เป็นองค์นี้เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเหลือเยอะ ด้านขวาเหลือน้อย บางองค์ก็เป็นได้จุด ตรงกลางจุด center พระสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ย นะครับ โดยหลักใหญ่คือพิมพ์เจ็ดชั้นนิยม คำว่าเจ็ดชั้นนิยมเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีเจ็ดชั้นอีกหลายแบบ เช่นเจ็ดเจ็ดชั้นหูปะบ่าเจ็ดชั้นไหล่ตรงเจ็ดชั้น ลักษณะ เวลาที่เขาดูพิมพ์เนี่ยก็คือให้เขาดูพิมพ์ ตรงที่เป็นพิมพ์พระ ตรงที่เป็นพิมพ์พระเนี่ยมันจะต้อง ได้สัดส่วนมาตรฐานเท่ากันหมด นะครับ แต่จะเอียงซ้ายเอียงขวา มากน้อยตรงนั้นแล้วแต่ นะครับ จุดตำหนิ จุดตำหนิที่สำคัญ ที่ควรจะต้องมี นะครับ จุดตำหนิสำคัญที่เซียนพระเขาจะชอบดูกัน แต่ผมจะดูให้ว่าองค์ไหนมันจะเห็นชัดๆ นะครับเขาบอกว่าถ้าไปดูตามหนังสือโบราณเนี่ยเขาจะพูดว่าอกเนี่ยบริเวณอกเนี่ยจะต้องเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับเป็นลักษณะของ ฟัน ฟันของคล้ายๆรูปแบบของฟันของคนเรานะครับ มันจะมีมีรากฟันขึ้นมา แล้วก็ อย่างนี้เห็นไหมครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น เนี่ยเหมือนกับเป็นรากฟัน แล้วตรงนี้เป็นเป็นตัวตรงนี้จะต้องมีความนูน นูนชัด นูนชัด นะครับ พื้นที่ บริเวณช่องว่างด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย เขาว่าพื้นที่ด้านด้านด้านขวามือเราเนี่ยจะ กว้างกว่าด้านซ้าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือบริเวณ หัวไหล่ด้านนี้เนี่ยจะสูงกว่าหัวไหล่อีกด้านหนึ่ง นะครับหัวไหล่จะสูงกว่านิดหน่อย อาจจะนิดนึง แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็น นะครับ นี่คือเอกลักษณ์โดยทั่วๆไป และที่สำคัญเนี่ยสมเด็จวัดเกตเนี่ย ร้อยละร้อย ด้านหลังเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นหลังเรียบๆทั้งหมด นอกจากบางองค์ที่ผ่านการใช้มาก็จะมีใช้มาบ้างอย่างองค์นี้เนี่ยมีรอยใช้มาก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นรูปหัวใจบางๆ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยหลังก็จะเรียบ หลังก็จะเรียบ และที่สำคัญ สมเด็จวัดเกตองค์ที่ยิ่งยิ่งไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ย ลักษณะหลังเนี่ยบางองค์จะคล้ายกับเหมือนกับมี รอยนิ้วมือ เล็กๆรอยรอยนิ้วมือเหมือนกับเป็นคนกดพิมพ์ไป เพราะฉะนั้นพอกดพิมพ์ไปปั๊บแล้วก็จะมีการเอามา เขาเรียกว่าเอากระดาษเหมือนกับภาษาชาวบ้านเรียกเอากระดาษทรายขัด แต่องค์ที่สวยๆเนี่ยหรือว่าพระที่ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะมีรอยพวกนี้ผมจะชี้องค์อื่นให้ดู อ่าอย่างองค์นี้เห็นไหมครับอย่างองค์นี้เราก็ไม่เห็นอะไรเพราะว่าพระเขาใช้มาเยอะ อย่างองค์นี้เห็นไหมครับ อ่าบางคนก็บอกว่าเป็นหลังเป็นหลังคล้ายๆรอยผ้าเล็กๆแต่ในความเป็นจริงเนี่ยบางคนบอกบางคนบอกเป็นลายมือ แต่ถ้าองค์ที่ไม่ยิ่งไม่ได้ใช้เลยเนี่ยก็จะเห็นชัดเดี๋ยวผมจะหาองค์ อ่าอย่างนี้ก็ยังเห็นไหมครับ พระสมเด็จวัดเกตสามพิมพ์ที่ผมบอกคือพิมพ์เจ็ดชั้นหกชั้นไหล่ตรงหกชั้นอกตันเนี่ยลักษณะกรรมวิธี กรรมวิธีรูปแบบในการจัดสร้างเนี่ยคล้ายๆกัน หลังเขาจะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ และสมเด็จวัดเกตบางองค์เนี่ยก็มีรอยปริรอยแตกลายงานี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับอย่างองค์นี้เนี่ยพระเขาไม่ได้ใช้มาหรอกแต่ว่า รอยคล้ายๆรอยเป็นรอยปริเล็กๆเหมือนกับรอยเส้นลางแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเส้นธรรมชาติ <coughs> ซึ่ง ของเก๊เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีหรือว่ามันทำไม่เหมือนเห็นไหมครับปริหน้า เหมือนเป็นเส้นตรงหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยมันไม่มีริ้วรอยเลยเลย เห็นไหมครับ มีทุกองค์มีร้อยละเก้าสิบเก้าต้องมี เห็นไหมครับ ปริเส้นปริต่างๆแต่หลังนี่จะ จะไม่มีรอยเส้นต่างๆอ่าเดี๋ยวผมดูให้ เห็นไหมครับ อ่าอย่างองค์นี้เป็นเห็นไหมครับเนี่ยนะ ปริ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 แต่หลังอ่าหลังก็จะมีนิดหน่อย นี่ไหมครับ เส้นสายพวกนี้มีหมด ด้านหลังเนี่ยก็มีและด้านหลังองค์ที่ไม่ได้ใช้เนี่ย จะมีคราบเหมือนกับยิ่ง องค์ที่สวยเนี่ยก็จะมีคราบเหมือนกับเป็นคราบคล้ายๆคราบสนิมกระป๋อง เคลือบชั้นผิวอยู่อีกทีหนึ่ง นะครับองค์ที่สวยเนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับ คราบพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นคราบธรรมชาติ เห็นไหมครับ เป็นคราบธรรมชาติไหมครับรอยปริมีหมดเห็นไหมครับเนี่ยขอบข้างปริแต่ปริไม่ถึงหลัง นะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีรอยนิ้วมืออย่างที่ผมบอก เห็นไหมครับรอยนิ้วมืออย่างที่ผมบอก นะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอ่ะคราวนี้ผมเรามาดูพิมพ์หกชั้นพิมพ์หกชั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ หลักการพื้นฐานก็จะคล้ายกับพิมพ์เจ็ดชั้น เราเริ่มจาก ด้านหลังก่อนอ่าเราเริ่มจากด้านหลังนี่คือด้านหลังของพิมพ์พิมพ์หกชั้น นะครับเห็นไหมครับ มีรอยคราบคล้ายๆเหมือนสนิมกระป๋อง มีรอยนิ้วมือ มีรอย รอยขัดกระดาษทรายเห็นไหมครับขอบข้างเขาต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นขอบข้างที่เห็นเป็นชั้นๆพวกนี้โอกาสเก๊ทั้งหมด นะครับเห็นไหมครับองค์นี้ก็เป็นเห็นไหมครับมีรอยอ่ารอยนิ้วมือคล้ายๆรอยขัดกระดาษทรายมีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมครับด้านหน้านี่ก็เป็น นะครับ แสดงว่าพระชุดนี้เนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้ว่าสร้างในวาระเดียวกันแต่คนละพิมพ์ครับสร้างในวาระเดียวแต่คนละพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านมีความเข้าใจเรื่องของ วิธีการจัดสร้าง รูปแบบของเนื้อเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันตรงรายละเอียดอ่ะอย่างองค์นี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับคราบคล้ายๆคราบสนิมกระป๋อง นะครับ คราบสนิมกระป๋องแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีรอยขัดกระดาษทรายทั้งหมด นะครับถามว่าจุดตำหนิ <coughs> โดยหลักใหญ่เนี่ยเวลาเขาแยกกันเขาแยกกันยังไง พระวัดพระพระที่เป็นพระเนื้อผงเนี่ย มันจะมีความยากลำบากคือเรื่องของพิมพ์เรื่องของตำหนิ พิมพ์เนี่ยมีความชัดเจนอยู่แล้ว นะครับแต่เรื่องของตำหนิเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไร เหรียญ ตำหนิจุดหนึ่ง กว่าจะใช้สึกเนี่ยมันใช้เวลา แต่ถ้าเป็นพระเนื้อผงเนี่ยบางทีเนี่ย ถือถืออยู่หล่นกระเทาะไป ไอ้จุดสำคัญที่เราดูเนี่ยมันหายไป เราทำยังไงเราก็ต้องดูวิธีการอื่นอย่างที่อย่างที่ผมบอกนะวิธีการอื่นที่ผมบอกเช่น ด้านข้าง ด้านหลัง สีผิวผิวพรรณใช่ไหมครับ มันถึงจะเป็นองค์ประกอบกันได้นะครับถ้าท่านเล่นเหรียญอยู่ท่านบอกโอ้โหถ้างั้นไม่มีจุดตำหนิตรงนี้เราซื้อไม่ได้แต่ว่าพระสมเด็จมีบางครั้งเขาไม่ได้ดูตำหนิ เขาดูที่ธรรมชาติดูที่ความเก่า ดูที่สภาพแวดล้อม อ่ะนะครับเดี๋ยวผมเอาองค์นี้ให้ดู องค์นี้เนี่ยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายดูแล้วผมจะชี้ให้ดูว่าดูจากองค์จริงดีกว่า อ่าครับหนึ่งเลยครับองค์จริงเห็นไหมครับ เห็นไหมเอียงความเอียงนะองค์นี้มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ครับเพราะเป็นเป็นธรรมชาติของพระที่เวลาเขา กดพิมพ์มาเป็นเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับมันก็จะแห้งแล้วก็เซ็ตตัวไป แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเนี่ยรอยพวกรอยปริต่างๆนะครับเนี่ยตัดปลายปากกาไปรอยปริรอยปริรอยปริมันจะมี รอยอ่ารอยปริด้านขวาก็จะมีนะครับเนี่ยเราแต่แต่ถ้าจะเป็นด้านขวามือเราก็จะชัดหน่อย นะครับอ่ะคราวนี้เราดูด้านหลัง <coughs> องค์นี้เนี่ยเขาผมบอกให้ว่าเขาเขาเขามีชำรุดมีซ่อมมาแต่เอกลักษณ์ที่สำคัญเห็นไหมครับ รอย อ่าคล้ายๆรอยนิ้วมือหรือรอยผ้าประการที่หนึ่ง ประการที่สองรอยปริตามขอบขอบที่เป็นธรรมชาติ นะประการที่สามองค์ที่ส่วนไหนที่ไม่ได้โดนสัมผัสมากก็จะมีลักษณะเหมือนสีน้ำตาลเข้มๆน้ำตาลอ่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย อ่าเห็นไหมครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดเกศไชโยแต่ในบางกรณีเนี่ย พระที่มันสึกมากหรือว่าซ่อมมาเยอะจนกระทั่งเรามองไม่เห็น พิมพ์เนี่ย เขาก็อาศัยอย่างที่ผมบอกอ่ะคือเขาก็อาศัยวิธีการดูเนื้อดูธรรมชาติดูความเก่า สมเด็จวัดเกศเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีเป็นพระที่เขาเรียกว่ามีเก๊มานมนานตั้งแต่ก่อนเราเกิดสำหรับคนอายุสามสี่สิบหรือสี่ห้าสิบนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างเขาเรียกว่า เก๊เยอะแล้วก็เก๊เหมือน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้จะบอกให้ทุกคนฟังเนี่ยคือว่าเวลาเราศึกษาพระหรือเล่นพระเนี่ยนอกจากเราจะดูจุดตำหนิแล้วเนี่ย ผิวพรรณ ความเข้าใจในเรื่องกรรมวิธีการ สร้างนะครับเขาเรียกว่าหรือว่างานช่างเช่นอย่างวัดเกตเนี่ยยังไงขอบข้างเนี่ยก็ต้องขัดต้องฝนมนให้หมดอยู่แล้วนะครับถ้าไปเจอเป็นคล้ายๆเป็นรอยสับที่เห็นเป็นข้างบนชั้นหนึ่งข้างล่างชั้นหนึ่งพวกนี้เก๊หมด นะครับสมเด็จวัดเกตเนี่ยเป็นพระที่เขาเรียกว่าเก๊ไม่เหมือนถ้าเราเข้าใจถึงธรรมชาติของวิธีการจัดสร้างเราก็จะเข้าใจอ๋อที่แท้มันต้องเป็นแบบนี้ วัดเกตเนี่ยง่ายๆด้านหลังเนี่ยมันจะ ด้านหลังของสามพิมพ์เนี่ยพิมพ์นิยม หกชั้นเจ็ดอ่าหกชั้นไหลตรงหกชั้น ปกตลอดแบบเดียวกัน เขาว่า ถือว่าเป็นพระที่สร้างยุคแรกของท่านนะครับแล้วก็เป็นกรรมวิธีเนี่ยที่คล้ายๆกันแต่จะแตกต่างกันตรงพิมพ์ด้านหน้า ซึ่งพิมพ์ด้านหน้าเนี่ย แต่ละอย่างมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นไปอีกค่อนข้างเยอะแต่จำหลักการคร่าวๆไว้ก่อน เพราะว่าพระเนี่ยถ้าเราไปแยกย่อยออกมาแล้วเราจำ อย่างใดอย่างหนึ่งเลยเนี่ยโดยที่เราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะ ความเป็นไปได้ในการศึกษาเนี่ยมันจะยากแต่ถ้าเราจำภาพกว้างๆได้ เราจำถ้าถ้าถ้าท่านจำภาพกว้างๆได้ แล้วค่อยๆมาทำความเข้าใจกับรายละเอียดเล็กๆเล็กๆเล็กๆท่านก็จะเข้าใจ แต่บางคนเนี่ยเวลาเขาเขาเล่นพระเนี่ยก็จะไปจำภาพเล็กก่อน เช่นทีมเจ็ดชั้นนิยมต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามในหนังสือที่เขา ที่เขาสร้างตามในหนังสือที่เขาวงไว้ให้ แต่ หลักการจริงๆเนี่ยของพระเนี่ยคือต้องทำความเข้าใจกับ ภาพรวมของ หลวงพ่อนั้นๆก่อนหรือองค์พระนั้นๆก่อน นะครับท่านถึงจะแล้วค่อยมาเจาะรายละเอียดแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์อย่างเงี้ยท่านก็จะเข้าใจง่ายเพราะพื้นฐานเนี่ย ในการดูพระเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานในการดูวัดเกศอย่างที่ผมบอกด้านหลังอย่างเดียว ส่วนพิมพ์ส่วนด้านหน้าเนี่ยถือเป็นรายละเอียดประกอบนะครับค่อยๆศึกษาแล้วก็เปิดหนังสือดูลองเทียบดูบางทีด้านหลังเนี่ย บางคนบอกด้านหลังไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะดูได้ยังไง เขาดูได้ครับเพราะถ้าดูไม่ได้เนี่ยบางทีเขาเขาจะบอกได้ไงว่าอันเนี้ยเออหลังเนี่ยแท้เลย แสดงว่าเคยได้ยินไหมเนี่ยพลิกหลังเนี่ยแท้เลย โอ้ยเนี่ยดูหน้าเลยก็แท้แล้ว แสดงว่าเขาจะต้องมีที่ดูอะไรบางอย่างซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับแต่แต่เขาไม่ได้บอกเลยว่าดูหลังแท้เนี่ยดูยังไงทำไมถึงแท้ครับ เขาไม่ได้อธิบายต่อเพราะว่าอะไร ค่อยๆศึกษาถ้าว่าจะเปิดนั่งดู แสดงว่าพระทุกที่เนี่ยมันมีตำหนิเท่ากันหมดนะครับ พระทุกที่เนี่ยมันมีตำหนิเหมือนกันหมดแต่อยู่ที่ว่าหนึ่ง เขาจะบอกเราหรือเปล่า สอง จะ เราจะเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็สามเนี่ยก็คือว่าเราจะศึกษาเนี่ยไปถึงไอ้จุดที่เขาเหมือนกับที่เขาดูหรือเปล่า ใช่ไหมครับอย่างพระสมเด็จอย่างผมบอกนะเนี่ยเหรียญเราตัวตัดมาเทียบกันได้ สมเด็จเนี่ยเราสององค์มาเทียบกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ นะครับเนื้อผงเนี่ย เอาง่ายๆเนื้อผงเนี่ยเราได้มาสององค์อะองค์หนึ่งเราเก็บ ใส่หิ้งไว้ อีกองค์หนึ่งเนี่ยเรา ใส่ในกระป๋องอีกองค์หนึ่งเราทาน้ำมันเอาไว้ สามองค์เนี่ย ผ่านไปปีหนึ่งเนี่ยหยิบออกมาเนี่ยแตกต่างกันหมดผมบอกให้ แตกต่างกันหมดโดยสิ้นเชิง นะแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือหนึ่งพิมพ์พระ สอง กรรมวิธีการจัดสร้างหรือง่ายๆก็คือ กรรมวิธีการจัดสร้างก็คืองานที่ช่างเวลาที่เขาทำในขณะนั้น ต้องเหมือนกัน นะครับพระนี่เขาถึง เขาถึงเขาเรียกว่าบางทีบางอย่างพระเนื้อผงเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจสักเจ็ดสิบ ความจำสักสามสิบแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยมันจะกลับกันเหรียญเนี่ยจะเป็นความจำสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบความเข้าใจเนี่ยแค่ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านเล่นเนื้อผงหรือว่าท่านชอบเหรียญเนี่ย มันใช้พื้นฐานกันคล้ายๆกันแต่ว่าคนละแบบใช่ไหมครับเหรียญเนี่ยท่านจำตำหนิเลยหนึ่งสองสามสี่ มีตัวตัดตรงขอบเหรียญตรงหูเหรียญตรงข้างล่างแท้ถ้ามีเหมือนกันคือแท้ แต่ถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้ว ท่านเอาสององค์มาเทียบกัน ท่านไม่เห็นแล้วเกิดองค์นึงเนี่ยมันบิ่นมันกระเทาะมันหักไปท่านก็เทียบกันไม่ได้แล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจในการจัดสร้างพระเนื้อผงเป็นเรื่องสำคัญ พระวัดเกตพวกนี้ผมบอกให้ได้เลยว่าก่อนที่เซียนพระที่เขาจะเล่นพระเป็นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นวัดเกตกันมาก่อน เขาเล่นพวก วัดเงิน วัดท้ายตลาดปีลันแล้วค่อยกระเถิบขึ้นมา ค่อยกระเถิบขึ้นมาเช่นวัดวัดเงินท้ายตลาดปีลันค่อยกระเถิบขึ้นมาเป็นวัดพระปู่ภูเพราะวัดพระปู่ภูอ่าวัดรังสีวัดรังสีแล้วค่อยมาเป็นพวกตระกูล บางขุนพรหม วัดเกตแล้วค่อยไปวัดระฆังนี่คือพื้นฐานที่เขาที่เขาไม่ได้บอกเราว่า ก่อนที่ท่านจะเล่นพระเป็นเนี่ยท่านจะต้องถ้าท่านต้องการเป็นจริงๆนะ ท่านต้องศึกษาเรื่องจากอะไรก่อน ใช่ไหมครับ ถ้าท่านศึกษามาเป็น step เป็นขั้นๆเนี่ย ท่านก็จะเล่นเป็นแต่บางคนแต่อย่างนักสะสมบางคนพูดง่ายเราเป็นคนมีกระตังมี มีเงินเช่าได้เลยอ่ะเราอยากได้วัดเกตเราก็ซื้อวัดเกตเลย ซึ่งมันดีไหมมันก็ดีคือ เราถึงเราถึงในสิ่งที่เราอยากได้ไง แต่ แต่แต่ถ้าท่านต้องการศึกษาเพื่อจะ เป็นอาชีพท่านต้องเริ่มอย่างที่ผมบอก นะครับ วัดเงิน ปู่ภู ปีลัน วัดพับท้ายตลาด มันต้องเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ มันถึงจะมาถึงขั้นที่เราเรียกว่าเราจะดูวัดเกตได้ ดูบางขุนพรหมได้ ดูวัดระฆังได้นะครับ นี่เป็นแนว เป็นแนวทางที่เซียนพระเนี่ยเขาใช้กัน ผมพูดได้เลย เป็นแนวทางที่เขาใช้กัน นะครับ ท่านลองศึกษาดูและศึกษาตามแนวนี้แล้วท่านจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีพื้นฐานในการส่องพระที่มันแม่นยำมากขึ้น